สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลสเต็ป by เจ้าก้องประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนนะผมวันนี้หยิบยกมา สาม คู่นะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มนำจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งไบรตันโฮฟอัลเบียนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งนำคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธนะผมจะเปิดไวทาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นกันนำคู่นี้เตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีนะผมแล้วก็คู่สุดท้ายนะผมเป็นคู่ระหว่างลาซิโอนะผมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งนาโปลีนะผมในศึกฟุตบอลโคปาอิตาลีหนุ่มรอบสิบหกทีมคู่นี้เตะกันเวลาตีสามนะครับผมก่อนไปรับฟังลักษณะวันนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยกับพี่ๆน้องๆสมาชิกท่านใดนะผมสนใจบอลเดียวบอลสเต็ปสามสเต็ปห้าสเต็ปเก้าสเต็ปสิบสองนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็สามารถทักมาผมได้ที่ แอท ยู ที เก้าแปด ได้เลยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยน้อมเป็นคู่ระหว่างฟูแลมน้อมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งไบรตันโฮฟอัลเบียนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งนะครับผมมาดูนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนกันก่อนเลยนมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแลมนมมีนักเตะที่ติดโทษแบนถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บสี่ตัวนำส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างไบรตันนะผมเรียกได้ว่านักเตะที่ได้รับบาดเจ็บมีถึงเจ็ดตัวเลยทีเดียวนำอดัมเว็บสเตอร์นะครับผมแล้วก็หลักๆเลยเจมิลเนอร์นะครับผมเวทแมนซอรี่มาร์ชนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนะผมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแลมนะผมสามารถเก็บชัยมาได้สองครั้งนะผมเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างไบรตันโฮฟอัลเบียนนะผมสถิติห้านัดหลังสุดเรียกได้ว่าสามารถเก็บชัยมาได้สองครั้งนะผมแพ้ไปสองเสมอหนึ่งนะครับผมฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะผมระหว่างฟูแลมกับทางด้านไบรตันมาดูสถิติการเคยเจอกันของคู่นี้นะผม head to head ของคู่นี้เป็นทางฝั่งฟูแลมนะผมที่ดูดีกว่านะผมสามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งนะผมแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะผมส่วนตัวคู่นี้นะผมส่วนตัวคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งไบรตันนะผมถึงแม้ว่าจะมีสภาพนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะผมแต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขาตอนนี้นะผมก็เรียกได้ว่าสามนัดหลังสุดนะผมยังไม่แพ้ให้กับใครนะผมสามนัดหลังสุดยังไม่แพ้ให้กับใครนะถึงแม้จะเป็นเกมเยือนผมเชื่อว่าวันนี้ไบรตันสามารถเก็บสามแต้มกลับบ้านได้แน่นอนนะผมวันนี้ฟันธงไบรตันครับ คู่ที่สองน้อมเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธน้อมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งไก่เดือยทองอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสามสิบห้านาทีน้อมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเลยน้อมนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนน้อมทางฝั่ง เอฟ ซี บอร์นมัธน้อมมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บสามตัวนำส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์น้อมเรียกว่ามากันเป็นขโยงเลยนะครับผมทางฝั่งสเปอร์นะนักเตะที่ได้รับเจ็บก็มีทางด้านคริสเตียนโรเมโรน้อมโดมินิกโซลันกี้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนนำลิชาลิซอนหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอย่างทางฝั่ง ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมมาดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดนมทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนมสามารถเก็บชัยไปได้สองครั้งนมแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นมก็เรียกได้ว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดนี้ของพวกเขานมก็แพ้ไปสองนมชนะหนึ่งเสมอสองนะผมฟอร์มก็ค่อนข้างสูสีกันเลยนะผมก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ต่างไปกว่ากันเลยนะผมสถิติ head to head นมการเคยเจอกันเป็นทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะผมดูดีกว่าสามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งนะผมทางฝั่งบอร์นมัธเก็บชัยไปได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้นะผมส่วนตัววันนี้นมคู่นี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นมจากนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนมดูจากรายชื่อแล้วนมโดมินิกโซลันกี้ก็น่าจะหายทันนะผมน่าจะหายทันนะครับไม่น่าจะมีปัญหาส่วนตัววันนี้เราเชียร์ไปทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะด้วยฟอร์มการเล่นที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้สี่ประตูต่อศูนย์นมถึงแม้ว่าจะไปสะดุดเสมอโรม่ากับทางด้านฟูแล่มมานมแต่เชื่อว่าวันนี้สเปอร์จะพลิกฟอร์มแกร่งสามารถกลับมาชนะทางด้านบอร์นมัธได้เชื่อว่าวันนี้สเปอร์ win ครับฟันธงสเปอร์แล้วเราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายนมเป็นคู่ระหว่างลาซิโอนมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งนาโปลีนมในศึกฟุตบอลโคปาอิตาลีรอบสิบหกทีมนมมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนทางฝั่งเจ้าบ้านมีถึงสี่ตัวเลยทีเดียวนมแล้วก็ทางฝั่งนาโปลีทีมเยือนมีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่หนึ่งตัวนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดทางฝั่งลาซิโอนมนัดล่าสุดเพิ่งไปโดนปาม่าอัดมานมแพ้ให้กับปาม่า สามหนึ่ง นมที่เหลือก็เสมอหนึ่งชนะสามนมส่วนทางฝั่งนาโปลีนมสถิติห้านัดหลังสุดก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนมสามารถเก็บชัยไปได้สามครั้งนมเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนมที่แพ้แพ้ให้กับทางด้านอาตาลันตา สามศูนย์ นมเสมอเสมอกับทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับผมมาดูสถิติการเคยเจอกัน head to head ของคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งลาซิโอนะครับผมเก็บชัยไปได้สองครั้งนาโปลีสองครั้งเสมอกันไปหนึ่งเรียกได้ว่าแลกกันไปแลกกันมานะครับผมก็ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะผมสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตัวนะผมส่วนตัววันนี้นะผมขอเชียร์ไปทางฝั่งนาโปลีนะผมด้วยฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดถึงแม้ว่าจะมีสะดุดแพ้บ้างเสมอบ้างนะผมแต่ก็เชื่อว่าวันนี้นาโปลีจะครองจ่าฝูงได้เหมือนเดิมนมวันนี้ฟันธงนาโปลีครับก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ที่ผมวิเคราะห์มาก็คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะผมหากพี่ๆท่านใดนะผมความคิดเห็นแตกต่างกันขัดสวนกับผมได้ไม่ว่ากันนะผมก่อนจะไปฝากไว้ด้วยกับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะผมสนใจบอลเดี่ยวนะผมบอลสเต็ปสามสเต็ปห้านอกเหนือจากตัวฟรีหน้าช่องนะครับก็สามารถ add มาผมได้ที่ แอท ยู ที เก้าแปดนะครับผม add มาผมได้เลยนะผมสำหรับวันนี้นะผมค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆดูบอลกันแบบสนุกสนานนะผมแล้วมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ